จ้าจ้า ย่ามือบายบาย บายบายย่าไปแล้ว ไม่ได้ไปส่งกันที่นี่ฮะ
อาจารย์
จ๋า
ไม่ไม่รับผ่านเลยมวยให้ไม่ไม่เลยอ่ะ
อืมพี่มัดทำไมไม่รักพลอยเลย ไม่พลอยไปด้วยเหรอลูก ให้ตาเล่พาไปไหมคะ
อืม
อืม
จะโดนใจ
โอ้ โอ้โหเลยเหรอนู่น ปิดประตูแล้วอ่ะป้าปิดประตูเลยแดงเข้าบ้านไม่ได้แล้วทีนี้ หึ หึ ห
หมาไม่เข้าบ้านอะไร
ึ เข้าบ้านไม่ได้เลยแดงอ่ะ แดงเข้าบ้านไม่ได้เลยป้าปิดประตู อืมเหลือแต่ไอ้ห้อง ปิดประตูหน้าบ้านไว้ไม่ให้มา แดงเข้าบ้านไม่ได้เลยทำไงอ่ะลูก
เดี๋ยวไปช่วยหาคุณนะ
เอาคุณไปหาคุณหมอเหรอ โอ้โหไปแล้วย่าไปแล้วปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 
ของที่คนได้
เจ็บสิมันกันอ่ะ
แจน
อืมอืม
ของกิ๊บคนได้
ไหนไหนมันแสบอ่ะ
แจนของกิ๊บคนได้
อะไรนะลูก
ของกิ๊บคนได้โดน
เอาเหรอโอ้ใช่ใช่ใช่ อืมใครทำอ่ะลูกใครทำหล่นล่ะลูก
ของพี่มัดต่อ
อืมของพี่มัดเหรอ
มันมีผงอ่ะ
หรอ
น้องมีผง ของแม่มันไปแล้ว
หรอ สม ให้มันเก็บกิน ไม่เจ้าก็ได้เนาะสมก็เรากินเนี่ย ดีจังโอ้ยไม่ธรรมดาฉันไม่ฉันไม่ธรรมดาจุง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 สวัสดีครับเหรออ๋อดีครับก่อนใช่ไหมอ๋อครับแล้วก็เต้นเลย
แบบนี้ค่ะก่อน
อ๋ออย่างนี้เหรอ ไม่รู้เนาะ
มีรถมาแล้ว
ยายหวีผมก่อนผมหวียายตกหวียายตกไปใส่ละ โอ้หวีอยู่หันโอ้โห
ผมอ่ะ
หนูจะกินของหวานเหรอทีนี้
เคยกินของหวาน
ยายทำให้
นี่ไง
ยายทำให้อ๋อใครทำให้
อันนี้ไหนจิ
ตาเล่ทำเป็นไหมอ่ะ
ตาแม่ฉันเป็นหนูไหม
ทำเป็นอยู่ไหม ทำเป็นไหมทำขนมให้หนูหน่อย
มาไฟขนม
ให้ตาทำให้นะตาทำให้
เดี๋ยวเราจะทำให้
ตาเล่ทำให้นะคะ
ทำมา
โอ้จะทำเอง
จะใจใส่ดู
เออเออดูสิ
ไอ้ฟ้าใหญ่โนโนโน
อ่าเราเป็นเราเราไปนั่งทำกันตรงนั้นดีกว่าป่ะ
จะนั่งตรง
ตรงนั้นมานั่งตรงนั้นกัน นั่งกันตรงนี้นะ
มันมัน
ใช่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  นั่งทำตรงนี้กัน ทำกันตรงนี้ดีกว่า ฮักกันวันนี้ดีกว่า ไม่ว่าชาติ มีอันเป็นไป มึงหลานข่อย อันบาดมือเพิ่นแล้วเพิ่นมาลอกต้นไม้ข่อยเบิดแอดแหลดน้อยเนาะ โอ้ใครทำเนี่ยลูกใครทำของยาย ใครคะใครทำต้นไม้ยาย
พี่จะโดนทำ
ฮะ
จะโดนทำ
พี่โอโต้ทำอ้าวทำไมพี่โอโต้ทำล่ะลูก เอา
พี่ลูกกลับบ้านแล้ว
เอาเหรอแล้วเอาแล้วใครแล้วใครเป็นคนแล้วมันบาดมือใคร
มันแบบ
ฮะ
มันแบบนี้
บาดมือใครล่ะลูก
มันแบบนี้
บาดมือพลอย
เฮ้ยอันนั้นตรงนี้
เอ๊ะทำไมบาดมือพลอยนะ
แต่มามานั่งตรงนี้กัน
ฮะ ไหนนั่งตรงนี้เหรอ
นั่งตรงนี้
นั่งข้างหลังดีกว่ามันมีพัดลม ข้างหลังค่ะไปข้างหลังตรงนั้นมีพัดลมเย็นดี นะ ข้างหลังดีกว่า
ที่มันอยู่กัน
พัดลม
นานๆตัวอยากกินแบบนี้อ่ะ
เออยายนางหนูอยากกินขนมเนี่ย
เรากินขนมเหรอ
ใช่
เอายายทำให้
ใช่ อ่า
ลืมอะไรไหมย่า
บอก
มากิน หนูอยากกิน
ยายห่อให้ห่อไม่เป็น
หนูอยากกิน
ไม่ไม่
ให้ยายนางห่อให้ไงลูก ห่อมาให้ยายด้วย
เอาวางตรงนี้เอายางวางตรงนี้วางตรงนี้ วางตรงนี้ แบบทีละแผ่น
คือ
อันนี้มันสอง
หนูจะ
ยายมาเล่นนี่แม่เปิดประตูให้ตั้งแต่เมื่อเช้านี่
แผ่นแล้ว อันนั้นมันสองแผ่นนะ
กินข้าวแล้วบ่
เนี่ยฉีกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเอาไปห่อเอา
ฮะ
อะไรที่เรา
สมพักยาง โอ้ แซ่บแล้วเนาะเอายุค่ะพักแป้นอยากอยู่
มันเกียไม่ ไม่ใช่แม่นะ มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าว่านางนางนางเขาทำใส่พื้นดินไม่ได้
เราทำให้
อันอันที่ใส่พื้นแล้วไปให้ห้องนั่นน่ะ
มาเนี่ย
หนูไปวางอย่างนี้หนูยายจะให้ห้องนะ นี่ถ้าวางไว้พื้นยายให้ห้องหนูต้องวางตรงนี้นี่นี่นี่ตรงที่ยายรองไว้นี่นี่นี่เอออย่างนี้นี่นี่
มา มันไม่กินพวกเลย
หมาไม่กินหรอ
หมาไม่กินห้อง
มันไม่กินไม่
เออวางมันยายแหละเออ ไอ้เห็นไหมพี่พี่น้องเพชรห่อเห็นไหมเอาวางตรงนี้
ทำห้องกินกับผักแป้น
วางลง แล้วก็ม้วนอย่างนี้ม้วนอย่างนี้
มันคือแบบไหน
นานกัดกินเลยค่ะ เห็นไหม กัดตรงนี้กัดตรงนี้เออ อร่อยไหม แผ่นนี้ยายจะไปห้องนะแผ่นนี้ ยายจะให้ห้อง
เดี๋ยวไปลองให้
อ่า มา ใส่เยอะไปห้องไม่กินเยอะหรอก
ว่า
อ่าห้องห้องเอาไว้ห้องเก็บไว้ห้องอึ๊บ